โอ้ยสวัสดีค่ะ สวัสดียามมื้อแลงนะคะพี่น้อง โอ้ย สวัสดิกาถอดอันนี้ หมวกถอด แว่นตากันแดด ออกฮ้อนคัก ไปย่างว่าหดน้ำเลาะสวน ปลูกผักอีตูใหม่ เปิดน้ำแล้วๆ หม้องนี้ จ้างรถเพิ่นมาแถกออกไหมพี่น้องนี่ปลูกอิหยังดีนี่ เปลี่ยนแล้ว ยังคิดอยู่ว่าสิเฮ็ดอิหยังสิปลูก แต่ว่าท่านถ้าปลูกผัก ถ้าปลูกผักช่วงเดือนมีนาเมษานี่ต้อง ต้อง ต้องมีต้องมีโดมอ่ะต้องมีหลังคามุงให้เขานะคะ เพราะว่ามันแดดร้อนแห้ง เดี๋ยวพายางสำรวจเบิ่งอันนั้นจักหน่อยตอนนี้ปลูกผักอีตู อันเบี้ยมันใหญ่ขึ้นมาปานใดก็ปลูกยายออกมา เออแต่ว่าผักที่ปลูกง่ายคือผัก ดูแลง่ายคือผักเขียวปี พุ่นน่ะแถกออกมีแต่ท่อน้ำมันคนมาเฮ็ดแต่ว่า ปีนี้พี่สาวเพิ่นบ่ไหวเพิ่น มันก็เลยหกนะคะจ้างรถไถเพิ่นมาดัน เอาถังมาเปิดน้ำไว้แต่ใส่น้ำมันจะเป็นสนิม บักม่วงก็เริ่มห่อแล้วค่ะพี่น้อง ห่อไปเรื่อยๆห่อช่วงเช้าจะมาห่อ ผักอีตู้ค่ะจะเปิดนี่มาปลูกใหม่ปลูกวังใดๆนี่ หอม หอมแบง อันนี้เป็นผักคะน้าว่าซั่นว่า ใหม่นะครับนี่ผักเขียวปีงามแฮง น่าสนใจอยู่ เพราะว่าน้องเลี้ยงง่ายกว่าหมู่ บ่เรื่องมากบ่เหี่ยวเลยค่ะพอแต่ใหญ่แล้วพอตั้งหลักได้แล้วโอ้โห ต้องแบบว่าถ้าเป็นคนก็คือกินง่ายอยู่ง่ายยังไงก็ได้ ผักอีตูก็เริ่มปลูกมาเรื่อยๆนะคะมัน นี่ปลูกหอมแบง เพิ่งปลูกลงไปเมื่อวานนี่ กะหล่ำดอกก็บ่เป็นดอกดอกพี่น้องเอ้ย แม่มจะเฝ้าออกมาเด้อแดดเอ้ยอย่าเฝ้าออก แม่มองหันมันนั่นล่ะแม่ นี่แม่กะหล่ำดอกแม่ มันบ่เป็นดอกมันแตกแต่ยอดนู่นว่ะ จักเสียจังใด มันจะได้ตัดอันแบบนี้ดิไปลวกสู้แม่ใหญ่กินนี่ จะน้อยหลาย คือฝนสิตกนี่ล่ะ แล้วเบิ่งบักเขียตัวนี้บัดนี้ ตัวน้อยๆ โอ้ยพุ่นน่ะเบิ่งหน่วยแล้ว หน่วยเดียวยันเราตายอยู่ ต้นเหลียงลงเหลียงลง ที่ได้ปิดเอาเนี่ย เป็นบักเขียพร้าวเพิ่นว่าบักเขียพันธุ์หน่วยใหญ่แต่ว่าต้นน่ะเพิ่นน้อย อืมต้นน้อยๆแต่ว่าเกิดหน่วยว่าซั่น บรรยากาศเย็นลงนกก็จะเริ่มมาคุยกันแล้วบัด เนี่ยค่ะ งามเอเล่ขึ้นเลยแต่ว่า บ่เป็นดอกให้บ่นี่แม่ ทุกคนเข้าใจว่าเป็นผักคะน้าเบิด หรือมันเป็นผักคะน้าอีหลีหรือจั่งใดสิ แม่ว่าอยู่ แต่ว่าใบก็ยักคือยังผัก <laughs> คือกะหล่ำดอก ผักอีตูนะคะเริ่มนี่ปลูก รุ่นลงก่อนรุ่นยายก่อน จะเป็นประมาณนี้หมากม่วงนะคะ ปลูกได้ใหญ่ก็สิห่อไว้ ผักอีตูมาปลูกก่อนก็สิเริ่มสิได้กินปุ๋ยแล้วเด็ด เด็ดยอด แตกยอดออก โอ้บรรยากาศดีเนาะมื้อนี้ หมากม่วงค่ะพี่น้อง อืมหน่วยได้ใหญ่ก็ห่อไว้ ผักอีตูก็เริ่มใหญ่ออกมาเรื่อยๆ ว่าแต่หม่องใดเห็นหม่องใดต้นน้อยๆนิดๆไปขุดมา มันมีต้นเก่าหน่วยแห้งมันก็ มันโปรยลง มันหล่นลงมันถึกน้ำมันก็เกิด เอามาปลูกนะคะบ่ได้ซื้อผักอีตูเนี่ยบ่ได้ลงทุน นี่ฟังทางนี้ออกดอกแล้วพี่น้องกินบ่ทัน เก็บไปให้เพิ่นจักเที่ยแล้ว น้องออกดอกแล้วนะคะงามมากเลยฝั่งนี้ก็พริกก็เริ่มเป็นหน่วยแล้ว บ่ค่อยฉีดยาปานใดค่ะ บ่ทันได้สัมผัสยานำเขาเลยพริกก็ได้บ่อยากฉีดเพราะว่าเจ้าของกินเองเนาะ ใส่ปุ๋ยเอา ถ้าหลีกเลี่ยงบ่ได้ก็คงสิเป็นโพลีดอนเบาๆเบาที่สุดเพราะว่า นี่ค่ะมาใหม่ เพิ่งถอนหญ้าให้ใส่ปุ๋ย แหวกแล้วลง แดดแห้ง เมี่ยงเริ่มลงแล้ว ผักยามนี่ รักษายาก นี่ค่ะผักอีตูมาปลูกก่อน ก็ได้กินแล้วนะคะนั่น ปลูกไป นี่ สาวแหล่บ้านนา งามเลยค่ะนี่ เห็นในกล่องอาจจะบ่งามแต่ว่าพอมาเห็นอยู่กันนานนี่บอกเลยว่างาม เอาหญ้าออกให้เพิ่น บ่หลอนดีปานใดเพราะว่ามันถืกใบใบ ใบมันกรอบใบหัก จริงๆแล้วงามมากนะคะนี่ เป็นกอเป็นพุ่มสวย อืมพี่น้อง อืม เอาละค่ะพี่น้องคลิปนี้ลำลาพี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้นะคะอย่าลืม กดไลค์กดแชร์นะคะแชร์หลายๆเด้อค่ะเด้อเขามาแล้วก็ซอยแชร์แน่นะคะ มันบ่แชร์มันหาบ่เห็นน่ะส่วนมากแล้วน่ะพี่น้องเขาทักมามีแต่ว่าหาบ่เห็นนะคะ รุ่งนภา Official นะคะพิมพ์มันก็จะขึ้นรุ่งนภาและเพื่อน Official เพราะมันชื่อเดียวกันน่ะ เอาเป็นว่าคลิปนี้ลำลาพี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้นะคะไปแล้วค่ะ